โอเคนะครับ วันนี้ผมมาบรรยายเกมของอาจารย์หนูเทพนะปะทะกับเวียดนามนะครับ ชื่อ IM โบทานินนะครับ จะเห็นได้ว่าหมาอาจารย์หนูเทพได้บุกอยู่แต่ว่า <coughs> เป็นม้าเบี้ยสู้สองคนนะครับ แล้วสองคนนี่เหนียวแน่นมาก ตอนนี้อาจารย์หนูเทพกำลังขู่ที่จะลอยเบี้ยเป็นเกมรอบชิงนะครับ อาจารย์หนูเทพยกม้าเข้าไปนะ คือ ในเกมเนี่ยเขาตัดมาตรงนี้เลยเพราะว่าตอนแรกเขาถ่ายทอดอาจารย์สืบนะครับ แล้วเพิ่งตอนนี้ทีมเสมอหมดนะครับ อาจารย์หนูเทพเป็นคนสุดท้ายของทีมนะครับ ถ้าชนะได้ก็จะ ได้เหรียญทองไป แต่ถ้าอาจารย์หนูเทพแพ้ เราก็จะได้เหรียญเงินนะ สูสีไหม ตอนนี้สี่คนนี้เสมอไป3นะครับ โอเคอาจารย์หนูเทพเป็นความหวังสุดท้ายนะครับ เรือผูกโคนไว้แต้มนี้แดงบุกไงดี ลอยเบี้ยก็ไม่ได้นะ ดูเหมือนจะอยู่ในที่นั่งลำบากไหมโอเคยกเรือขึ้นไปนะจะตีข้างหน้า แต้มนี้ผมว่าดี ผูกได้ไหม เขายกเรือนี่ใช่ไหมอาจารย์เทพได้กินนะเขาพลาดนะ โอเคสีแดงดูกลับมาดูได้เปรียบแล้วนะครับเพราะว่าสีขาวพลาดนะเมื่อกี้ผูกนี่น่าจะยังยากนะ ตีไหม หรือกดดี ไล่เรือ เรือไปไหนดีนะครับเนี่ย สีขาวเหนียวมากนะครับ ถ้าเสมอต้องเล่นกันต่อ ก็มีอยู่2ตานะไม่ขึ้นก็ลง โอ้โห defense 999เลยนะครับ มาไล่เรือเรือยกเรือมาไล่เรือเรือยกขึ้นมาโอ้โหเหนียวแน่นนะครับ ยาวไหม โอ้ยังยากนะ เรือกด ยาว มาติดอยู่นะสีขาว ถือว่าดึงจังหวะได้ดีนะครับ แต่ถึงกินเบี้ยนี้ก็ยังชนะยากนะเพราะเขาเป็น2โคนนะครับเห็นไหมเวลาขึ้นมันลงร่องได้เนี่ยมันจะมีส่วนนะครับฉะนั้นเนี่ยกินไปก็ยังไม่แน่ว่าจะชนะได้นะ ถ้าลดเรือไปลำนี่ผมว่าเสมอนะถ้ากินตัวเนี้ย ถือว่าตึงเครียดนะ ทีมเบียร์เป็นยังไงเป็นไง เรือกันอีก หรือคุณขึ้นดี หมุนขึ้นนะ เรือตีข้างหลังนะ ติดเรือไหม ติดนี่ ติดนี่ดีกว่า ขึ้นหน่อย โอ้โหเกมออกดูเด็ดเผ็ดมันมะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยนะครับ ไม่ความจริงขาวมีสวนโคนขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะ ล้อกัน2ทีแล้วนะครับถ้าอีกทีเสมอนะ ถ้าโคนไปนี่ได้ไหมเนี่ย สีขาวไม่เอานะครับสีขาวกลัวเสมอนะสีขาวเขามองว่าตัวเองได้เปรียบนะครับอาจารย์หนูเทพล้อหาเสมอนะครับเมื่อกี้ โอ้โหเกมนี้ดูเดือดนะ แล้วก็ ลุกครับ ถอยขุนขึ้น โอ้โหมีแท็กติกนะแต้มนี้รู้ทางบ้านเห็นกันไหมนะครับ เป็นแต้มเรือกินโคนไหมเมื่อกี้ แต่อาจารย์หนูเทพไม่เห็นนะ โอ้โหโดนลูกคาดนะครับไม่เห็นสีขาวไม่เห็นลูกคาดนะครับ โอ้โหความจริงขึ้นขุนมาเฉยๆเมื่อกี้ก็รอดแล้วนะ ขึ้นขุนเนี่ยผมว่า สู้ได้นะผมว่าขาวไม่แพ้นะครับ มันยังมีแต้มลุกปุ๊บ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 ปั๊บไปไม่เป็น108ทีอะ อะไรแบบเนี้ย ผมก็ยังไม่แน่นะเนี่ยยังดูยากๆนะครับเนี่ยเพราะมันเป็น2โคนไง เมื่อกี้เนี่ยลุก100 ล้านทีนะ เรากินลุกขุนขึ้นไม่ได้เนี่ยพลาด เอาล่ะสีแดงต้องตั้งรับดีๆนะเพราะว่าโคนแรงนะ แต้มนี้สวยนะครับ ต้องถอยขุนละ ไม่ดีนะถอยขุนดีกว่านะได้ตาเดินนะครับอันนี้เรือแคบนะครับถ้าถอยขุนแล้วเอาโคนปักเข้ามามั่วกับขุนแดงเดี๋ยวผมไม่รู้ใครเป็นใครเหมือนกันนะ อันนี้ผมคิดว่าอาจารย์เทพคุมสถานการณ์อยู่แล้วแต่ต้องดูว่าจะเอาได้ไหม ไป ต้องไปนะครับไม่ไปนี่แพ้แน่ ถ้าขาวตั้งรับเนี่ยจะแพ้ถ้าขาวสวนเนี่ยไม่แน่ กินไหม โอ้ถ้ากินนี้ เอาไม่ได้โคนขาด เรือตี แล้วก็เรือตรงนี้ นะครับเตรียมเอาโคนลุกจะได้กินได้นะต้องเอาเรือตรงนี้ก่อนแล้วโคนลุกแล้วค่อยกิน รอกันอยู่นะครับ2ทีแล้วนะ อีกทีหนึ่งก็จะเสมอแล้วนะครับ3ที ต้องหลบขุนนะเห็นไหมอย่างที่ผมบอกยังไงก็ต้องลงขุนนะไม่ลงเนี่ยมัน ไม่ได้หรอก เรือก็ต้องออก ผมไม่แน่ใจนะว่าขาวชนะแดงจะชนะได้ไหมนะผมว่ามัน ตอบยากอะหมากมันชุลมุนมากๆจนผมไม่แน่ใจ ก็ลงที่เดิมนะ ต้องถอยลงมากันแล้วไหมทิ้งเบี้ย อย่างน้อยจะได้ไม่โดนคอมโบช่วยกินนะนี่ต้องกินละ ยังไงก็ต้องกินนะ โคนลุก โคนลุกแล้วเหวี่ยงโคนเข้ามา2ดอกเนี่ยผมว่าต้องเอาละสีขาวเนี่ย ลุก ลุกหลบเหวี่ยงเข้ามาแล้วปักปักปักวัดดวง ไปอีกตัว ต้องไปนะไม่ไปนี่ไม่ไปแพ้แน่นะ เราจะไปนะ ปักเลยเนี่ยแต้มเนี้ย แต่ไม่ทันนะ ทางเวียดนามก็ตัดสินใจในการสวนช้าไปนิดนึงนะทำให้แบบไม่ทันถ้าโคนทันเนี่ยท่านจะเห็นว่าเวลาลุกปุ้งปุ้งเนี่ยนะอันตรายมากเลยอันนี้เรือสีแดงกันทันนะครับ อาจารย์เทพน่าจะเก็บสกอร์ไปได้ รอดตายไปบุดหวิดนะ โอ้โหเกมนี้ถือว่า สวนกันมันมากเลยนี่ขนาดเราแค่มาดูตอนท้ายนะ ถูกไหม กินตัวริมอยู่ดี เก็บเล็กผสมน้อยกัน แล้วมันไม่มีตัวนี่ไง ที่จะมาถ้ามันลุกตรงนี้ได้เนี่ยโอ้โห ดันกินตัวนี้ได้นะ ปักโคนไหม เพื่อที่จะมาห่อข้างหน้าแต่ก็ขุนก็ลอดลายเข้าไปได้นะ ยาวเรือเพื่อตีด้านนี้มา โดนกินนะ ไม่ทันนะครับสรุปแล้วก็คือไม่ทันนะเกือบจะวัด ขาวตัดสินใจช้านะ ตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะเสมอกันถ้าเดินถูกทั้งคู่นะครับ แต่อาจารย์หนูเทพก็ถือว่าเดินได้คมกว่า นิดนึง นะครับเลยได้เปรียบนะ แต่หวาดเสียวนะบอกตรง ดีว่าเวียดนามไปพลาดโดนลูกคาดนะ เนี่ยตัวนี้เปิดรอดไปได้ครับ easy มากนะ เพราะถ้าเวลาโดนลุกแล้วลงแล้วถ้าเกิดลุกแล้วถูกลงเนี่ยจะเจอเรือซ้ำเนี่ยแล้วอันตรายนะถึงตายได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาสีขาวเดินไปทำไมนะ แต่ก็หลบละจบ เข้านะ กินได้ละ โอเคกินเบี้ยนะครับ ปักไปไหนเนี่ย โอ้โหหม่งโลกเลยนะอีกที <laughs> อีกนิดนึงนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็แค่เอามาเข้าล้อมมาตรงกลางก็จบแล้วนะ ล้อมๆเข้ามานะครับ แล้วก็ไปตีตีตีแล้วตายนะครับ เขาฝ่ายเวียดนามเขาใช้โคนยังไม่ค่อยคล่องนะถ้าใช้โคนคล่องเนี่ยจะ เจอปัญหาเลยเมื่อกี้ โอเคเขาเวียดนามพยายามจะตั้งโล่นะกันไว้นะแต่ว่าไม่พอแล้วเพราะว่ามันต้องชนกับเบี้ยหงายนะครับมันแล้วทีนี้เหมือนอาจารย์สุเทพมี กึ่งๆมีเรือมากกว่าตัวเลยด้วยซ้ำ ในการที่จะไปคอยก่อกวน โอเค แต่เขาก็เหนียวนะเวียดนาม เขาพยายามตั้ง barrier นะเม็ดเข้าไป น่าจะยอมแพ้แล้วเพราะว่าต้องโดนตีซ้ายตีขวาถ้าแลกเรือได้ก็จบแล้วนะครับ ซึ่งน่าจะบังคับแลกได้แล้วล่ะในตาต่อไป เนี่ยลุกอะไรอย่างเงี้ย น่าจะต้อง เตรียมจับมือนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับกดติดตามไปเยอะๆแล้วก็ท่านใดสนใจหนังสือหรือข้อเรียนก็ ทักมาที่เพจคุยหมากรุกกับเซนบอลได้นะครับในการสั่งซื้อ รุก นะตอนนี้ก็เป็นการล้อมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาเบี้ยหงายมาแยงตรงนี้นะ โอ้มันมีเรือตีเข้าไปอย่างนี้ด้วย <laughs> ไม่ได้ เป็นผมนะผมเอาเรือ ผูกกันไว้อย่างเงี้ยแล้วเอาเรือไปเตรียมต่อเลย โอเค ยาวในยาวสุดนี้ก็จบแล้วนะ วิธีที่ง่ายสุดสำหรับผมก็คือต่อเรือนะครับเพราะว่าเขาจะเหลือแค่2คนแล้วเราก็แค่เอาไปหงายไปแยงโคนได้ตัวเพราะพอต่อเรือปุ๊บเขาก็จะไม่มีโต้นะครับ อันนี้มันจะต้องคอยระวังนะ โอเคเวียดนามยอมแพ้นะครับ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับผมไว้พบกันใหม่